สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย ทุ่มจัดหนัก วันเกิดนุ๊กธนดล ของขวัญเจ็ดหลัก เซอร์ไพรส์รถป้ายแดงคันแรกในไทย พร้อมธนบัตรมาทำเป็นซุ้ม และช่อดอกไม้ที่ถูกตั้งอยู่ในงาน เป็นอีกนักร้องลูกทุ่งดังและมาแรงมากๆ ในตอนนี้สำหรับนุ๊กธนดล นักร้องหนุ่มจากค่ายบ้านสิงห์ ที่ไม่ว่าจะไปออกงานหรือขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหน ก็จะมีแฟนคลับและ เอฟ ซี มาต้อนรับให้กำลังใจแบบแน่นๆเสมอ ล่าสุดเป็นอีกวันดีๆ ในวันครบรอบวันเกิด ยี่สิบเจ็ด ปีของนุ๊กธนดล ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ ขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ทั้งศูนย์ประชุมเต็มไปด้วยแฟนคลับของนุ๊กธนดล ที่มาให้กำลังใจกันจำนวนมาก ที่พลาดไม่ได้คงจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่นุ๊กธนดลมีให้แฟนๆ ด้วยคอนเสิร์ตบนเวที แต่แฟนคลับก็ไม่พลาดที่จะเซอร์ไพรส์ให้นุ๊กธนดลด้วยเช่นกัน โดยบรรดาแฟนคลับทุ่มสุดตัวเซอร์ไพรส์วันเกิดศิลปินคนโปรด ด้วยการนำธนบัตรมาทำเป็นซุ้มและช่อดอกไม้ที่ถูกตั้งอยู่ในงาน ซึ่งดูจากสายตาแล้วมูลค่าน่าจะถึงล้านกว่าบาท ไม่หมดแค่นั้น แฟนคลับยังแอบเซอร์ไพรส์นุ๊กธนดลอีกรอบ ด้วยรถตู้ป้ายแดงที่ส่งตรงจากญี่ปุ่น คันแรกของประเทศไทย แถมรถคันนี้ยังเป็นคันแรกที่แต่งด้วยชุดแต่งที่มาจากญี่ปุ่นด้วย เรียกได้ว่าแฟนคลับทุ่มสุดตัวและดีกับนักร้องหนุ่มขนาดนี้ จะไม่ให้รักแฟนคลับมากๆ คงไม่ได้แล้ว ไม่มีนุกก็คงไม่มีปายในวันนี้ ล่าสุดป๊ายปายโอริโอ ก็ไม่พลาดที่จะร่วมอวยพรวันเกิดหนุ่มนุ๊กธนดล ซึ่งปายได้โพสต์รูปคู่กับนุ๊กลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมระบุข้อความสุดซึ้งที่อ่านแล้วต้องมีน้ำตาคลอว่า สุขสันต์วันเกิดนุ๊กธนดล วันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุข สุขกาย สุขใจ สุขภาพแข็งแรง ขอให้ชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่รักของพี่ๆตลอดไป เป็นเพื่อนที่ร่วมทุกข์ ร่วมสุขด้วยกันมา และมีความรักเพื่อนๆทุกคนมาก ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและสร้างความสุขให้กันเสมอ ไม่มีนุ๊กธนดลก็คงไม่มีป๊ายปายโอริโอในวันนี้ เดินทางต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง การเป็นตัวเองมันดีเสมอเพื่อน ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดเป็นอย่างมาก อาทิ สุขสันต์วันเกิดนะครับ นุ๊กธนดล สุขสันต์วันเกิดนะ น้องนุ๊กธนดล มิตรภาพสวยงามเสมอ อือร่วมเดินทางและจับมือกันไปตลอดเด้ออีหลา น่ารักมากมากมาก ขอให้พวกหนูเติบโตไปด้วยกันนะ Love is beautiful Friendship is better ความรักคือสิ่งสวยงาม แต่มิตรภาพนั้นสวยงามกว่า จริงไหม สุขสันต์วันเกิดครับ บัดดี้ของป๊ายปาย มีความสุขมากๆ เติบโตไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม โอบล้อมด้วยความรัก รักนุก รักปายนะครับ